วันนี้นะครับก็วันศุกร์นะครับ อ่ะสวัสดีเอาวันพฤหัสครับวันพฤหัสสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับก็ท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ก็เป็นในส่วนของไฟนะครับไฟโซลาร์เซลล์บ้างนะครับก็ หลังจากที่เรานะครับนำ เสนอรุ่น <coughs> ที่เป็นไฟถนนนะครับไฟถนนไฟสปอตไลท์ไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูทางด้านของ ไฟโซลาร์เซลล์กันบ้างนะครับอ่ะก็มีหลายคนนะครับสอบถามเข้ามาว่ามีไฟสว่างๆนะครับ เอามาใช้งานบ้างไหมนะครับก็วันนี้นะครับ มีไฟมาแนะนำกันนะครับก็เรียกได้ว่าสว่างใช้งานได้ดีนะครับใช้งานได้ดีเลยนะครับแล้วก็ ทนทานนะครับทนทาน นะครับทนแดดทนฝนนะครับแล้วก็แบตเตอรี่อึดทนนะครับอึดทนแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับก็ เป็นรุ่นใหม่นะครับแล้วก็เป็นรุ่นสลิมด้วยนะครับ หน้าตาก็ไม่เทอะทะนะครับไม่เทอะทะก็ใช้งานได้นะครับใช้งานได้เลยนะครับ อ่ะก็หลายท่านนะครับน่าจะคงเห็นเคยคุ้นเคยกับตัว ไฟนะครับไฟที่เป็น ยู เอฟ โอ นะครับโซลาร์เซลล์หรือเป็นไฟสปอตไลท์หรือเป็นไฟ ถนนนะครับมาแล้วนะครับก็นี่นะครับก็วันนี้มีรุ่นนะครับรุ่นใหม่มาให้ดูกันนะครับก็ เอาไปใช้งานกันนะครับเป็นโคมที่สุดยอดมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณจิมนะครับ ก็เป็น ตัวที่ไม่เล็กจนเกินไปก็เอาเอาเป็นตัวที่ใช้งานได้ได้เลยนะครับก็ โคมเดียวนะครับโคมเดียวก็สว่างครอบคลุมพื้นที่ไปเลยครับสองร้อยตารางเมตรก็พื้นที่ก็ประมาณ ยี่สิบคูณยี่สิบเนาะยี่สิบคูณยี่สิบถ้าเป็นเสาสูงหกเมตรก็ ออกด้านขวาสิบเมตรด้านซ้ายสิบเมตรนะครับก็อันนี้ก็ได้แต่ถ้าจะให้แบบความเข้มแสงมากๆสว่างๆก็อาจจะติดตั้ง ไม่ให้ไกลกันเกินไปนะครับก็ระยะก็อาจจะอยู่สักสิบห้าเมตรนะครับไฟก็ จะส่องหากันนะครับฝั่งละเจ็ดเมตรอย่างเงี้ยนะครับก็จะสว่างพอดีสำหรับใครที่เอาไปติดเป็นถนนเป็น ทางเข้าสวนทางเข้าบ้านนะครับก็ไฟเนี่ย ลักษณะของ ยู เอฟ โอ เนี่ยที่ที่เราที่ผมเลือกมาให้เพราะว่า ไฟเขาจะออกรอบด้านนะครับไฟออกรอบด้านนะครับมันการใช้งานมันจะไม่เหมือนกับสปอตไลท์ไม่เหมือนกับไฟถนนนะครับไม่เหมือนกับไฟถนนซึ่ง ไฟถนนแน่นอนล่ะก็คือเขาจะส่องโฟกัสลงไปที่พื้นพื้นผิวถนนอ่าพื้นผิวถนนหรือส่องไปที่บริเวณจุดที่ที่เราต้องการก็คือมันจะควบคุมแสงควบคุมทิศทางได้แต่ทีนี้ ถ้าเป็นสปอตไลท์นะครับสปอตไลท์นี่ก็จะส่องบริเวณลานกว้างนะครับเพื่อให้เกิดความสว่างให้กว้างที่สุดนะในพื้นพื้นที่กว้าง อ่าแล้วก็ตัว ยู เอฟ โอ นะครับก็ ส่องสว่างในพื้นที่กว้างเช่นกันนะครับแต่ว่าการส่องสว่างของเขาเนี่ยไฟจะ ไฟจะส่องลงพื้น ซึ่งไฟส่องลงพื้นเนี่ยมันจะทำให้ได้ค่าความเข้มแสงที่มากกว่านะครับทำให้ได้ค่าความเข้มแสงที่มากกว่ามากกว่าอะไรมากกว่าสปอตไลท์นะครับเพราะสปอตไลท์ลักษณะการส่องเขาจะส่องแบบ สาดออกไปแบบนี้นะครับที่เป็นโซลาร์เซลล์นะเทียบโซลาร์เซลล์ด้วยกันนะครับแต่ถ้าเป็น ยู เอฟ โอ นะครับรุ่นนี้ ไฟเขาจะลงพื้นนะครับส่องลงพื้นทีนี้ การ ความสว่างนี่ก็จะขึ้นอยู่กับความสูงของเสาด้วยนะครับก็ติดได้ตั้งแต่สามเมตรสี่เมตรห้าเมตรหกเมตรนะครับสามถึงหกเมตรนะครับเนี่ยตัวตัวใหญ่เนี่ยก็อยู่ได้ถึงหกเมตรเลยนะครับถ้า ใครที่ทำเสาเองนะครับทำเสาเองก็ ใช้เป็น เหล็กนะครับเหล็กแป๊บหรือว่าเหล็กกัลวาไนซ์นะครับเป็นเหล็กชุบกัลวาไนซ์นะครับหรือเป็น ก็ก็เป็นเหล็กชุบกัลวาไนซ์มันก็จะไม่ขึ้นสนิมเนาะ เป็น ท่อนหกเมตรไปเลยก็ได้นะครับทำเป็นเสานะครับตัวขาเนี่ยเนี่ยตัวขาเนี่ยใส่ได้ตั้งแต่ สองจุดห้า นิ้วนะครับจนถึงสามนิ้วไม่เกินสามนิ้วนะครับวัดวัดเส้นผ่าศูนย์กลางเส้นรอบในนะครับ ก็ หลักๆแล้วนะครับก็จะ ลักษณะคล้ายๆเหมือนทรงเดิมเลยนะครับเหมือนทรงเดิมก็คือเป็นเรียกว่าเป็นไซส์มาตรฐานทั่วไปเลยนะครับที่ที่ที่ทำกันมาก็คือ ยู เอฟ โอ เนี่ยก็ออกมานานแล้วเนาะออกมาหลายปีละสี่ปีห้าปีนะครับยุคแรกๆนะครับแล้วก็มีการพัฒนาเปลี่ยนรูปทรงรูปร่างไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกลมๆสี่เหลี่ยม นะครับหรือว่าจะเป็นทรงอื่นๆนะครับทำจากอลูมิเนียมบ้างทำจากพลาสติก พี ซี บ้างอย่างเงี้ยครับก็มีหลากหลายรุ่นด้วยกันนะครับก็ อยู่ที่ความเหมาะสมแล้วก็ความสวยงามของแต่ละพื้นที่ของแต่ละท่านนะครับชอบแบบไหนนะครับตัวนี้อย่างตัวนี้ที่ผมแนะนำนะครับ จะเหมาะกับพื้นที่บริเวณกว้างนะครับพื้นที่บริเวณกว้างเพราะเขาจะสว่างครอบคลุมพื้นที่กว้างนะครับด้วยตัวโคมนะครับตัวโคมเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับโคมใหญ่เลยแหละเพราะว่าตัวโคมเนี่ย เส้นผ่าศูนย์กลางเจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบเซนติเมตรครับก็คือใหญ่เลยนะครับแล้วก็ มีช่องไฟนะครับสี่แถวหนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้เป็นแสงขาวนะช่องไฟสี่แถวนะครับเม็ดไฟ แอล อี ดี ก็ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง แอล อี ดี หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง แอล อี ดี นะครับแต่ว่าเป็นเป็นเป็นเม็ดเล็กๆนะครับอยู่ข้างในนะครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดู เป็นออโต้ ก็เวลาไปใช้งานนะครับเราก็ เปิดสวิตช์ก่อนนะครับเปิดสวิตช์ก่อน เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับแล้วก็ไฟสีแดงๆเวลาชาร์จมันก็จะกระพริบกระพริบขึ้นนะครับเราก็เอาไปตากแดดก่อนนะครับ สามถึงห้า ชั่วโมงก่อนใช้งานนะครับ อ่าแล้วก็เสร็จปุ๊บก็ใช้รีโมทปรับนะครับปรับ ตามที่เราต้องการนะครับ ตัวไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติก เอ บี เอส แล้วก็หน้าโคมนี่ก็จะเป็นพลาสติกใสนะครับ ซึ่ง กันแดดกันฝนนะครับ ใช้งานภายนอกได้ ตัวนี้เป็นขาสามารถถอดประกอบนะครับ ถอดประกอบได้ เนี่ยสังเกตด้านในนะครับ ก็จะมีตัวแบตเตอรี่นะครับ เนี่ยแบตเตอรี่จะเป็นแบตลิเธียมนะครับ ลิเธียมฟอสเฟตอยู่ข้างในนะครับ อ่า แล้วก็ เวลาประกอบก็คือปิดฝาสวมเข้าไปแล้วก็หมุนให้แน่นแบบนี้นะครับ อ่า โอเค อ่า ตัวนี้นะครับ อ่า ถ้าไม่ไฟจะเป็นชิป เอส เอ็ม ดี นะครับ เอส เอ็ม ดี เป็นเม็ดเล็กๆนะครับ ก็ อ่า ช่องไฟนี้ก็จะมี นะครับตัวนี้ แล้วก็ลักษณะจุดเด่นเลยนะครับ ตัวนี้ด้านข้างนะครับ สังเกตขอบด้านข้างจะเป็นแบบขอบหนานะครับ ซึ่ง เวลาจัดส่งนะครับ โคมก็จะไม่แตกนะครับ โคมไม่แตก อ่า ก็มี ด้านหลังเนี่ยจะเป็น แผงแบบ โมโนนะครับ เป็น monocrystalline นะครับ ตัวแผงโซลาร์เซลล์ ซึ่ง แผงก็สามารถ ทำงานได้นะครับ เวลาที่ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ ไปจนถึงนะครับ ไปจนถึง ตอนเย็นนะครับ เช้าถึงเย็นเลยนะครับ ก็ ทีนี้วิธีการ ดูแลรักษานะครับ ก็เวลาเราติดตั้งไปนานๆนะครับ ถ้าอยากให้โคมไฟนั้นคงประสิทธิภาพเดิมนะครับ เราก็สามารถที่จะ ถอดนะครับโคมนะครับลงมาแล้วก็เช็ดทำความสะอาดที่แผงนะครับ จุดนี้จะสำคัญนะครับในการ รับแสงนะครับ ซึ่งถ้าแผงสะอาดโคมก็จะ รับแสงได้เต็มที่นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวโคมไฟนี่ก็จะเป็นแผงนะครับ เป็นแผงพลาสติกนะครับ แผงเดียวเลยทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ ทีนี้การ ใช้งานนะครับ การใช้งานเนี่ย ก็ จะเป็นตัวรีโมทนะครับในการปรับนะครับเนี่ยนะให้ปรับ รีโมทเนี่ยจะมีปุ่มหลักๆนะครับอยู่ก็จะมีปุ่ม on off นะครับ สีแดงๆนะครับ ตัวนี้ลักษณะของรีโมท ซึ่ง ตัวฟังก์ชันเนี่ยก็จะไม่ไม่หนีกันมากนะครับ ไม่หนีกันมากตัวฟังก์ชันนะครับ ก็หลักๆจะมี on off นะครับ แล้วก็ปุ่ม เรดาร์ นะครับ ก็ เรดาร์ ก็คือ เป็น เซนเซอร์เนาะ เป็นเซนเซอร์นะครับ แล้วก็มีปุ่ม auto นะครับ auto ลองเปิดดูก่อนนะครับ แล้วก็มีปุ่ม ที่เป็น สอง ชั่วโมงนะครับ สอง ชั่วโมงไม่เซ็นเซอร์ สาม ชั่วโมงไม่เซ็นเซอร์นะครับอันนี้นะครับ ถ้าแผงเขาโดนแสงนะครับ ไฟมันจะ กระพริบกระพริบหรือไม่ติดเลยเวลาติดตั้งนี่ก็ต้องระวังนะครับ บริเวณที่มีไฟบ้านนะครับ ก็อย่าให้ไฟมันส่องโดนแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มันจะทำให้โคมกระพริบกระพริบหรือโคมไม่ติดเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ มีปุ่มต่างๆนะครับ มี สอง ชั่วโมงนะครับ สอง ชั่วโมงสว่างคงที่ แล้วก็ สาม ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ สี่ ชั่วโมงเนาะ แล้วก็มีปุ่ม auto นะครับ auto เนี่ยมันจะทำงานตาม ตาม ตามแบตเตอรี่ ก็คือถ้าเป็นช่วงที่แบต เก็บได้เยอะนะครับ มันก็จะสว่างเต็มที่นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะค่อยๆเฉลี่ยค่าพลังงานลงนะครับ ออยู่ให้จนถึงเช้าก็คือประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง แล้วก็สามารถ dim dimmer ก็คือ ลดแสงเพิ่มแสงได้ ปรับได้ถึง แปด ระดับเลยนะครับ เนี่ยปรับได้เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า แปด ระดับ พอปรับจนสุดแล้วมันก็จะกระพริบนะครับ เราก็จะดูได้ พอมันกระพริบนั่นก็คือปรับสุดแล้วนะครับ อันนี้คือหรี่แสงลงนะครับ ซึ่ง โคมไฟนะครับในช่วงแรกที่เป็นช่วงหัวค่ำเนี่ยที่ไฟ รับแสงเต็มที่เนี่ยมันก็จะมีแบตเต็มนะครับ มันก็จะสว่างตลอดนะครับ พอ ช่วง ใกล้จะเช้านะครับ มันก็จะค่อยๆ save พลังงานนะครับ มัน save พลังงานมันก็จะหรี่ลงอาจจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ซึ่งมันก็จะไม่ดับนะ มันจะอยู่ได้ถึงเช้าเลยนะครับ มันก็จะ save พลังงานลง ซึ่งบางทีถ้ารับแดดเต็มที่นะครับ ได้แดดเยอะนะครับ แบตเก็บประจุเต็มพิกัดนะครับ มันก็จะสว่างคงที่สว่างตลอดนะครับ แต่ถ้าวันไหนที่ฟ้าครึ้มนะครับ รับแดดไม่เต็มที่ มันก็ จะเฉลี่ยพลังงานนะครับ ซึ่งช่วงเช้าๆมันก็อาจจะเหลือพลังงานนิดหน่อยนะครับ มันก็จะเฉลี่ย แสงไฟก็อาจจะลดลงนะครับ ไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยประมาณนะครับ แต่ไฟก็จะยังสว่างนะครับ สว่าง อยู่ตลอดแบบนี้นะครับ อืม แล้วก็ การทำงานนะครับ ก็ เปิดปุ๊บก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ก็คือเปิดสวิตช์ตรงนี้ นะครับ ไฟก็จะติดแล้วก็เอาไปติดตั้งได้เลยนะครับ ติดตั้งได้เลย แล้วก็เวลาทำงานนี่ไฟเขาจะทำงานอัตโนมัติก็คือ พอ พระอาทิตย์ไฟเขาก็จะติดขึ้นมานะครับ พอตอนเช้านะครับ แดดออกไฟก็จะดับนั่นเองนะครับ ก็รุ่นนี้นะฮะ ติด ความสูงที่เหมาะสมนะครับ ก็จะอยู่ที่เสา สาม เมตรถึง หก เมตรนะครับ แต่ สาม เมตรอาจเตี้ยไปนะครับ สาม เมตรอาจจะเตี้ยไปก็ อาจจะติดที่ สี่ เมตรถึง หก เมตรครับ สี่ เมตร ห้า เมตร หก เมตรนะครับ ใช้ได้นะครับ ก็ แนะนำนะครับ แนะนำเลยนะครับ ท่านใดที่ กำลังหาโคมไฟสว่างๆนะครับ แล้วก็ อยู่ได้นานนะครับ ทนทานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ ประหยัดไฟนะครับ ประหยัดไฟของเรานะครับ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับ ติดตั้งบริเวณที่เราแบบต้องเปิดไฟเอาไว้ตลอดอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่น แบบข้างบ้านหลังบ้านหน้าบ้านอย่างเงี้ยครับ ก็ สามารถใช้ได้ อันนี้หรี่แสง เดี๋ยวให้เห็นชัดๆ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอปรับสเต็ปสุดแล้วมันก็จะกระพริบนะครับ สี่ ห้า นะครับ อันนี้คือเพิ่มแสงลดแสงนะครับ ก็จริงๆแล้วก็ใส่เต็มแม็กไปเลยนะครับ ก็เนี่ยฮะ เปิดให้สว่างคงที่ไปเลยนะครับ รีโมทเปิดปิดได้ตามต้องการ ปรับเป็นเซ็นเซอร์ แล้วก็ตั้งเวลานะครับ ตั้งเวลา สอง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงดับ สาม ชั่วโมงดับ สี่ ชั่วโมงดับนะครับ แล้วก็ตั้งเป็นออโต้ก็คือจะอยู่ได้เฉลี่ยไปจนถึงเช้าเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะโอเคครับ ก็อ่ะ ฝากเอาไว้สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็อุปกรณ์ที่ได้มาก็มีตัวโคมนะครับ แล้วก็มีตัว ขานะครับ ตัวขา เขาเรียก ตัวตัวยึดขานะครับ จะจะเป็นตัวนี้นะครับ เขาเรียกตัวยึดขานะครับ แล้วก็มีรีโมท แล้วก็มีฐานรีโมทให้ แล้วก็มีตัว น็อตนะครับ น็อตยึดโคมนะครับ สามจุดตัวนี้นะครับ แล้วก็ เสาไฟนะครับ เสาไฟเนี่ยเราจะใช้เป็นวัสดุนะครับที่ เป็นเสาสำเร็จรูปก็ได้นะครับ เสาสำเร็จรูปก็จะมีจำหน่ายนะครับ มีเป็นท่อนนะครับ ท่อนละเมตร อ่า ก็จะมี สาม เมตร สี่ เมตรนะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็จะมี ห้า เมตรไปถึง หก เมตรเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะทำเองนะครับ ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายก็จะใช้เป็นเสา เสาเหล็กก็ได้นะครับ เสาเหล็กก็จะอยู่ท่อนหนึ่งก็ หก เมตรนะครับ อ่า แล้วก็จะมี รวมไปถึงใช้เป็น เสาไม้ไผ่ก็ได้นะครับ ก็ให้มันขนาดไม่เกิน สาม นิ้วนะครับ ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ อขอให้แข็งแรงนะครับ แล้วก็ยึดกับโคมได้นะครับ ก็ สว่างนะครับ สว่างแน่นอนนะครับ รับรอง ท่านใดอยากได้ก็ทักเข้ามานะครับ เป็นโคมไฟ ยู เอฟ โอ รุ่น รุ่น New นะครับ New Super Big นะครับ New Super Big เส้นผ่าศูนย์กลาง เจ็ดสิบ เซนติเมตรอ่าวันนี้ก็เอามาฝากกันนะครับสำหรับท่านที่สอบถามนะครับ ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ เราก็มีนะครับ มีเช่นกันนะครับ มีไฟถนนโซลาร์เซลล์นะครับ ไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์แล้วก็รวมไปถึง ยู เอฟ โอ โซลาร์เซลล์ตัวนี้จะติดบริเวณรอบบ้านหรือติดบริเวณสนามนะครับ สนามหญ้าลานกว้างใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ติดเสาสูงได้นะครับ ห้า เมตรถึง หก เมตรเลยนะครับ แล้วก็สว่างครอบคลุมพื้นที่ บริเวณโดยรอบนะครับ ก็ จาก เสา ของโคมไฟก็ถัดไปซ้ายมือก็ประมาณ เจ็ด เมตร ขวามือก็ประมาณ เจ็ด เมตรนะครับ ก็คือครอบคลุมพื้นที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ตารางเมตรเลยนะครับ อ่าเรียกได้ว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ ใครอยากได้ก็ ทักเข้ามาเลยนะครับที่ ไลน์ร้าน แอท แอล อี ดี Master นะครับ หรือ ช่องแชทของ Facebook หรือ YouTube นะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ วันนี้ผมพี่กมลก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ เดี๋ยว มีสินค้าดีๆเอามาฝากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ วันต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ วันนี้นะครับ